ต้องไปดาวเยอะทำไม
น้องกันมานี่ก่อน
เออ
มาเร็ว ถ้าไม่มา
อืมก็ใช่
ภายใน 1 นาทีนะครับ
ไม่มีเงินส่งนะส่งคนโทรมา
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ทำงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ชื่ออะไรครับ
ปูน
แล้วคนนี้อะครับ
กันครับกากัน
โอเค
เอองั้นเดี๋ยวถ้าจะเอาเมื่อไหร่เดี๋ยวป้าค่อยโอนให้ละกันนะอยู่กับป้าไม่เป็นไรจะเอาตอนไหนก็ได้
เดี๋ยวเพิ่งเอาจะขอโทรศัพท์ก่อน มันเปียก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 
ก็โทรมา เออเอาอย่างนั้นนะ ฮะ
ไม่ทำไมมันมืดอ่ะ โอเค วันนี้ป้าแนนมีของมาให้ทั้งสองคนนะครับ
เออไม่ยอมเอาบอยไปหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วไอ้บอย
มีของอะไรอะครับ
โทรมาใช้หนี้อย่างเดียวลูกหมด
เซอร์ไพรส์
ไอ้คุณกูน
กินเหล้ากินเบียร์จังเลย
คนละอันโอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> โอเค
โอ้โห คืออะไรครับ
ใครจะรับก่อน
ดอก
ผมครับผมผม
6,000 ดอกอะไรวะ
ใครรับก่อน
กี่เดือน
กูน
หลับตาหลับตาทั้งคู่
รับพร้อมกันนะ หลับตา
โอ้โห
อ่ะหลับตา
กุมภามีนาทำไมดอกมันแพงจังวะเนี่ย
หลับตา
คืออะไรอ่ะ
เออดอกเยอะเกิน
อ่ะหยิบ
กิน
มันก็แพงจังวะ ต่อเดือนนะ
เป็น
แว่น
เอาเข้ามาเท่าไหร่
ขอบคุณครับนี้ก่อน
แว่นไหมครับ
เย่แต่คุณกูใช้เวทสีฟ้า
เอามากี่หมื่นนะมันแพงจัง
เฮ้ย ทำไมมันกูเหมือนคน
อย่าดึงน้องอ่ะ
เฮ้ย ทำไมลายมันเหมือนกันก็ฉิบ
เหมือนกันดิ
เอาทำอะไรตั้งกี่หมื่น
แค่คนละสี
มาบ้านหลาย
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
มันก็มีเงิน
แกะให้หน่อย
มันก็มีเนี่ย
ให้ป้าแนนแกะ
เอาให้น้องโอนตัง
อ๋อแกะได้แล้วแกะแล้ว
โอเค
ไอโอ๊ตไปย่างตัง
แกะแล้วขอลองใส่หน่อยดิ
ได้
ลองใส่หน่อยดิ
500เออให้เขาไปแล้วส่งเขาไล่บอลไหนบอลมึงก็ไปซื้อไก่ซื้ออะไรให้มันจะได้มีกับข้าวกินนะมีมาม่าเลยนะปลากระป๋องราดพริก
<laughs> ขอดูหน่อย
แกะไม่ได้
อะไรนะใส่
เท่ไหม
เนี่ย
นี่ก็
ปลาราดของ
ปี้
<laughs>
นะ
แกะไม่ได้อ่ะ
น้องกันยังแกะได้เลยนะครับ
ไม่ต้องแกะ
มันเลื่อนออกจากข้างๆได้เลยอ่ะ
อ้าวทำไมมันเหลือน้อยจัง
มันเลื่อนออกมา
แล้วของไอ้บอก
กูเดี๋ยว
อ่ะ ให้พี่กันช่วย
แล้วก็
นี่ก็พี่บาน
เฮ้ย อย่าดึง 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 อย่าดึง
เออมันขายมันไม่มีใช้
เลื่อนออกมาแบบนี้ได้เลย
แล้วก็
เนี่ย
ไอ
โอ้โห
<laughs>
เป็นหนี้อะไรเขามั่ง
อะไร น้องกันก็รู้เนี่ย
อ๋อค่าเช่าเออเดี๋ยวก็ได้เยอะ
น้องกันรู้อยู่แล้ว
กันต้องเอาแว่นไว้ข้างบน เอาแว่นไว้บนหัวก่อน
ดูแลให้มันดีๆ
คุณยามันห่าง
แล้วเดี๋ยว
แล้วไอ้บอล
เราไว้บน
ทำให้
มาแน่น
หัว แล้วเดี๋ยวเราเต้นเต้นให้มันหลุดมา แล้วให้มันแว่นลงมา
เออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็หมด
อ่ะ พอพอ
เออ ให้มันลงมา
ก็ทยอยให้มันไปเดี๋ยวมันก็ต้องกินได้ใช้ไง
ลงมาที่ เมื่อไหร่จะลง ลงให้มันเลย
ส่ง500กันไปแล้วไง
จิโก้
เออแบบนี้แหละ
หมดวันเดียวนะ
ไหนมาถ่ายรูปคู่กันดิ
ถ้ามึงกินเหล้ากินเบียร์จัง
หนวด
โอเคทั้งคู่
เนี่ยไอ้บอย
นี่ค่ะการใส่หูให้น้องดี
ต้นน่ะ
แล้ว
มีคนบอกเลยเนี่ย
มันอยู่ใกล้ๆกันดิ
เดี๋ยวก็ติดเหล้าติดเบียร์แบบพ่อมึงไอ้บอยมึง
หนึ่ง สอง อยู่ใกล้ๆกัน
เออมึงไอ้โอ๊ต อย่าไปบุหรี่มันอยู่ดีๆอย่าไปถ่ายรูปใส่
หนึ่งสองสาม เอากูนถอดออกมาลูก
ไม่ได้กินวันนี้ทุกวันกินแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
เออมึงจะติดเหล้าเหมือนพ่อมึงเลย
ทำไมอ๋อกูหน้ากูยังเด็กอยู่
ไหนร่างกายมึงกินแล้ว
ผิดด้าน
มา
หัวขาวมึงไอ้นั่น
ผิดด้านผิดด้าน
ไอ้ลำไส้มึงเข้าไปอ่ะไหนจะกัดกระเพาะมึงไหนจะเป๊ปซี่ไหนจะอะไร
ก็ใส่ให้ไม่คนนี้เดี๋ยวใส่ให้ มันต้องกดแบบนี้
บริหารก็ดีแล้วเงินแค่นั้นอ่ะ
ให้เนี่ย เฮ้ยมันใหญ่เกินอ่ะ
อืมใหญ่เดี๋ยวคุณก็โต โอเคหนึ่งสอง
ทำไมไม่อร่อยอ่ะ เออฝั่งนู้นตลาดฝั่งนู้น
โอเค โอเค เรียบร้อยครับ
ไม่น้อยไหนอย่าฝั่ง
คุณโกง